แล้วก็ มาร่วมบริจาคกันได้นะครับผม ถ้าจะเดินทางวันที่สิบถึงสิบเอ็ดใช่ไหมฮะพี่แจ็คพี่แจ็คพูดได้นะฮะผมมีไมค์อยู่เปิดเปิดไมค์แล้วพูดได้เลย
สวัสดีนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล มองไม่เห็นหน้า อ่าสวัสดีนะครับ ก็จะเดินสวัสดีครับพี่โรจน์ เราจะเดินทางไปจังหวัดเลยครับที่อำเภอนาแห้วโรงเรียนบ้านนาเจริญนะฮะวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสามวันก็วันนี้มาทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับนะเป็นฟุตบอลการกุศลนะฮะ ก็จะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันสี่ทีมด้วยกันนะครับ มีศิษย์เก่าแล้วก็ ศิษย์เก่ารัตนพนิชการนะครับศิษย์เก่าแล้วก็คณาจารย์ของรัตนบัณฑิตนะครับแล้วก็ทีมศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคงคานะครับ แล้วก็จะมีทีมสำนักงานเขตบางกะปินะครับเป็นสี่ทีมนะฮะมาช่วยกันนะครับก็เรียนเชิญนะใครสะดวกก็เรียนเชิญเลยนะครับที่สนามมหาวิทยาลัย อาแบกนี่เองนะครับซอยลาดพร้าวร้อยเจ็ดครับ
ขอบคุณพี่แจ็คครับผม เราก็เล่นกันไปเรื่อยๆครับ ค่ำคืน คืนนี้ฉันนอนไม่หลับ นั่งนับ นาทีที่ผ่านพ้นไป เฝ้ารอ รอแสงแห่งเช้าวันใหม่ ยาวไกล ดังหนึ่งร้อยล้านนาที นั่งคิดถึงแต่ใบหน้าเธอ ลอยเคว้งคว้างท่ามกลางแสงจันทร์ นี่แหละเขาเรียกความผูกพัน หากมีฉันก็ต้องมีเธอ หนึ่งนาที มีค่ามากมาย หมื่นนาทีฉันพอไม่เธอ ล้านนาทีอยากอยู่กับเธอร้อยล้านล้านนาทีเราจะค คู่กัน เที่ยวใจ อยู่ในภาวะความรู้สึก ว่าลึกลึก ใจฉันนึกถึงแต่เธอ นั่งคิดถึงกับใบหน้าเธอ ลอยเคว้งคว้างท่ามกลางแสงจันทร์ มีแต่เขามีแต่ความผูกพัน หากมีฉันก็ต้องมีเธอ แต่เรื่องนาทีมีเขามากมาย เรื่องนาทีฉันมองแต่เธอ ล้านนาทีอยากอยู่กับเธอหลายล้านล้านนาทีเราจะขอคู่กัน ตลอดไป เอา เด็กเลี้ยงวัวสักหน่อยนะ ไม่รู้จะทำไหนก็ยอมแปล ขอแค่แค่ ก็ไม่ทัน รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วตื่นเต้น ได้แค่มองเธอเดินผ่านไปไม่รู้เพราะใดได้แต่สายตา ว่าใครคนหนึ่งแอบชอบเธอจัง ตาของฉันนั้นไม่น่ามองเป็นเพียงปานกลางเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ที่ถือเกี่ยวตัดยา มาห้างไอ้วัวชน คือสาวเดินตามยาวนน จูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเป็นแม่วัววันไหว เธอมองมาแต่ละทีที่วัดสีกลุ่มละเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเลี้ยงวัวป้ากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้าน อะไร ถูกใจมันเด็กหัดใจไม่รักเราเป็นเด็กบ้านบ้านที่เลี้ยงดู รู้ตัวรักไม่ใจเราแค่บ้านบ้าน ดูสาวเดินตามยาวนก จูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเป็นแม่วัววันไหว เธอมองมาแต่ละทีทำให้บัดสีกลมมาเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้า บ้านบ้านเราเลี้ยงวัวป้ากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านบุกอะไร ถูกใจมันเด็กขัดใจไม่รักเราเด็กบ้านบ้านที่เตรียมดู รู้ตัวรักไม่ใจเราแค่เด็กบ้านบ้าน
จำไม่ได้ รักอะไร
เทียนไขเทียนไข เทียนไข
ดวงตะวัน คืนราตรีผ่านไป ดาวและเดือนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจคง สนอยู่บนดาวขอดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน มองดูตะวัน มองเห็นเธอ Superblack ส่องแสงเรืองรองงามตาใจ เหมือนดวงดาวที่ส่องแสง ดีคืนดี เธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เหมือนดังดวงที่คอยหนีห่าง มองดูดวงดาว จึงมองเห็นเธอ Superblack ส่องแสงเรืองรองงามตาใจ เหมือนดวงดาวที่ส่องแสง ดีคืนดี เธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น